ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ บางทีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ อาจจะสงสัยแล้วก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่า ในการ ปรับมุมนะครับ ของเสื้อแดดเสื้อ L หรือว่าจะเป็นพวกโนวาเทน่านะครับ ในการปรับมุมแล้วก็ปรับองศานะครับ คือเสื้อแดดเสื้อ L หรือว่าจะเป็นพวกโนวาเทน่าหรือว่าบีดอะไรอย่างเงี้ยครับ ช่องพอร์ตของเขาอ่ะ มันจะไม่สวยนะครับเหมือนพวก KR พวกมุมต่างๆนะครับมันจะไม่สวย เหมือนพวก KR พวกเสื้อ KR พวกคาวา มุมนะครับ ช่องพอร์ตต่างๆของเขาเนี่ย มันสวยอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยจำเป็นที่จะต้อง ปรับ มาก หรือที่เขาเรียกว่าแค่เก่าๆอะไรประมาณนี้ครับ แต่เสื้อแดดเสื้อ L นั่นนะ ช่องพอร์ตของเขามันจะ เดิมๆเนี่ยเดิมๆมันจะไม่ค่อยสวยมันจะไม่ค่อยเป็นมุมเป็นเหลี่ยมนะครับ เราก็เลยต้อง มาปรับมันนะครับ อย่างในรูปเนี่ยครับก็คือของเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเนี้ย แต่ว่าบางตัวก็อาจจะไม่ได้รีขนาดนี้นะครับแต่นี่คือ ผมเปรียบเทียบให้ดูว่า มันจะประมาณนี้เห็นไหมครับ ของเดิมนะฮะมันจะอยู่อย่างเงี้ย เป็นวงรี เป็นมุมประมาณนี้ครับ ในการปรับนะครับ เราก็เนี่ยครับ ปรับเพิ่มตรงนี้เนี่ยให้เป็นเหลี่ยมซะ นะครับให้เป็น90องศา พี่ๆเพื่อนๆก็ลองคิดตามดูนะครับว่าจากของเดิมอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วเราปรับมุมปรับองศาช่วงนี้ นะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะได้พื้นที่นะครับ อากาศน้ำมัน นะครับ ยังไงก็ไหลส่งดีขึ้นแน่นอนนะครับ อันนี้ผมวาดภาพให้ดูนะครับ ลักษณะทรง ที่วาดให้ดูนี่คือเป็นการ หงายเสื้อนะครับหงายเสื้อหงายตีนเสื้อขึ้นมาก็จะเป็นได้ลักษณะนี้นะครับ พอช่องนี้ก็เหมือนกันครับท้ายตรงท้ายเราก็ปรับ ถ้าเราปรับแล้วมันก็จะเป็น ทรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลย ของเดิมๆนะครับจำไว้ว่าของเดิมๆมันจะอยู่ลักษณะนี้แน่นอนนะครับเสื้อแดดเสื้อ L มันช่องพอร์ตมันไม่ค่อยสวยเราถึงจะต้องปรับและปรับมีผลนะครับมีผลดีแน่นอนครับผมนะครับ อย่างที่ผมทาปากกาสีชมพูไว้เนี่ย เราปรับแล้วเราได้พื้นที่เพิ่มมากขึ้น ส่วนเราจะ ยกขึ้นหรือกดลง มันอยู่ที่ช่วงชักอีนะครับ แต่ถ้าเกิดเรายืดชักไม่เยอะ เราสามารถขยาย นะครับ กดลงนะครับกดลงได้ ครึ่งมิล1 มิลตามสบายเลยครับ นะครับ แล้วก็ เราก็ปรับองศานะครับ อันนี้คือปรับมุม ปรับองศาก็จะเป็นช่วงนี้ครับองศาของเขา เราอาจจะเพิ่มองศานะครับ ในการยิงครับยิงอากาศน้ำมันนะครับ ลอง ไปทำดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ